สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผม วันนี้มีโอกาสได้คอแอลนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 นะครับ เป็น เนื้ออัลปาก้านะครับ พิมพ์ที่นิยมที่สุดของวัดบางคลานปี 15 นะครับ ก็คือพิมพ์คอแอลนะครับผมนี่พิมพ์นี้เนื้อนี้จะเป็นที่นิยมที่สุดของปีเลยนะครับ ของรุ่นนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อกันคมๆชัดๆนะครับ นี่ครับ ของเก๊นะครับ น่าจะบวมเบลอนะครับ น่าจะเพี้ยนนะครับ เพราะว่าเขาถอดใหม่นะฮะ พอเขาไปถอดปุ๊บปั๊มใหม่ปุ๊บหน้าก็จะเพี้ยนนะครับ นี่ ชมกันบ่อยๆครับ อันนี้ผมน่าจะลงไว้ 1-2 คลิปแล้วนะครับ ตอนนี้มีโอกาสได้มาก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่านี่พระแท้ดูกันบ่อยๆนะครับ ย้อนดูตำหนิที่ผมชอบดูเรื่อยๆ ชอบดูบ่อยๆ มากๆเลยนะครับ เวลา นอกจากคอที่เป็นอันนี้เป็น L ลาดนะครับ คอ L นะครับ มีทั้ง L ลาดนะครับ ที่เป็น L ลาดมาอย่างนี้นะครับ แต่ก็ถ้าเป็น L ลึกนะครับ เขาก็จะเป็นตัว L ที่ตั้งฉากก็เป็น L งี้เลยนะครับ เป็น L อย่างนี้ อันนี้เป็น L ลาดนะครับ ในบล็อกครับ ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ ไอตัวที่แทงให้มันเกิด L เนี่ย มันก็จะค่อยๆล้าไปเรื่อยๆ จนเหลือแค่ L ลาดแบบนี้นะครับแต่ก็แบบนี้ก็เล่นหากันเป็นแสนเหมือนกันนะครับผมไม่ถึงขั้นสวยแชมป์นะฮะผิวด้านๆหน่อยไม่ถึงขั้นแบบว่าผิววิงวิงแชมป์มานะครับ อย่างนั้น 200,000 กว่า 300,000 นะครับ อันนี้ก็สภาพน่ารักก็ หมื่นปลายๆ 8-9 หมื่นแสนต้นๆอะไรเงี้ยนะครับนี่ เวลาผมดูนะครับ เห็นที่คอไหมฮะไม่ว่าจะเป็น L ลาดหรือ L ลึกกันนะครับ ที่คอก็จะมีเส้นขนแมวเหมือนกันที่ L นะครับ เห็นไหมฮะใน L ก็จะมีเส้นขนแมวเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ชัดเจนไหมครับ นี่ฮะ อันนี้ใน L นะครับ นี่ แล้วก็ใต้หูนะครับ ด้านซ้ายมือนะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีขีดคมๆอยู่นะครับ แล้วก็มีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่ง อันนี้มีทุกองค์นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ คมมากครับ เส้นจะหนาคม นี่ฮะ นี่เห็นไหมครับ แล้วดูตาเปล่าตรงนี้ก็จะเห็นเลยนะครับ ว่าด้านขวามือเราเนี่ยฮะ เขาจะตัดไม่ชิดบล็อกนะฮะ ถ้าจะเหลือปีกนี่ครับ จะเหลือปีกออกมา บล็อกอาจจะมีแค่นี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นปีกออกมานะครับ ถ้าเหลือเยอะข้างซ้ายจะชิด นะครับ ถ้าข้างซ้ายมีแบบนี้นะครับ ข้างขวาก็จะเหลือนิดนึง เหลือนิดหน่อยนะครับอันนี้มองตาเปล่าเห็นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเลี่ยมมาหรืออยู่ในกรอบนะครับ สังเกตตรงนี้ไว้นะครับ แล้วตรงที่ เหลือเนี่ยฮะก็จะมีเส้นขนแมวบางๆวิ่งอยู่เห็นไหมครับ นี่ ชัดเลยครับ มีเส้นขนแมวบางๆวิ่งอยู่ในซอกหูเลยครับในปีกนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ผมชอบดูมากเลยครับเป็นบังคับบล็อกเลยนะครับออกมาจากการผลิตเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วที่ผมดูเป็นประจำนะครับด้านหลังหูนะครับนี่จะมีรอยจิกเหมือนเอาเล็บจิกไว้นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมค่อยๆเอียงให้ดูอย่างนี้จะชัดเลยเห็นไหมครับ เหมือนเอาเล็บจิกนะครับแต่เนี้ยเป็นในบล็อกนะครับแล้วก็จะมาคู่กันกับตรงนี้ เห็นไหมฮะจะเป็นเหมือนเล็บจิกเลยครับจิกมาอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะอันพวกนี้เห็นตาเปล่าเลยครับ แล้วพวกรอยครูดของบล็อกนะครับพวกนี้ นะครับต้องเกิดตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับตำแหน่งไม่ได้เป๊ะๆว่าจะต้องเกิดตรงนั้นตรงนี้นะครับเป็นรอยครูดที่เวลาปั๊มแล้วตัดปุ๊บ มันก็จะพาเนื้อนะครับ พาเนื้อเนี่ย เวลาตัดนะครับนึกสภาพตอนตัดนะครับมี เวลาปั๊มมันก็จะมีปีกขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ตัดเขาก็จะครูดเนื้อออกไปอย่างเงี้ยครับ <coughs> มันก็จะครูดเนื้อออกไปอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะนี่เห็นชัดเลยไหมฮะเวลาตัดปุ๊บมันจะครูดเนื้อพับออกมาอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะนี่หลังใบหูคมนะครับเพราะว่าเวลาตัดนะครับ ก็ตัดแล้วก็จะลากเนื้อออกไปอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะความคมของหลังใบหูนี่ฮะ ของเก๊มันถอดมานะครับมันก็จะไม่มีความคมเห็นไหมครับ ครูดมาทับอันนี้เป็นชิ้นของบล็อกหลังนะฮะถ้าได้ดูคลิปเก่าๆนะครับจะแยกบล็อกหน้ากับบล็อกหลังนะฮะอันนี้เป็นของชิ้นของบล็อกหลังนะครับบล็อกหน้าก็จะคลุมมาก็จะคุมมานะฮะเห็นไหมฮะ นี่ แล้วก็เนื้อเกินทางด้านนี้นะครับนี่เห็นไหมเวลาตัดปุ๊บมันก็จะคุมไปนะครับ นี่ตัดปุ๊บมันก็จะคุมมานะฮะนี่เห็นไหมครับ พวกนี้จะทำให้พระดูง่ายนะครับ นี่ ตัวหนังสือคมชัดนะครับพวกนี้ ถามว่าเก๊ก็เก๊ดีนะครับมีตัวหนังสือคมชัดแล้วก็ มีเส้นขนแมวในตัวหนังสืออะไรเงี้ยครับพวกบล็อกเก๊ทำได้ดีนะครับ นี่ฮะ ต้องชำนาญแล้วก็ดูบ่อยๆนี่ถ้าดูบ่อยๆเราจะจำได้ว่าความคมชัดลึกอ่ะมันระดับไหนนะครับของเก๊รับประกันได้ว่ามันไม่ลึกเท่าอยู่แล้วนะครับ นี่ นะครับ พวกรอยพับพวกนี้นะครับมือเลข8ก็ชอบเกิดนะครับเนี่ยรอยพับตรงนี้นะครับแล้วเวลาปาดก้นนะครับก้นเนี่ยสำคัญมากนะครับเวลาปาดปุ๊บชอบจะมีเนื้อเกินเหยินๆแบบนี้นะครับ เพราะเวลาเขาปาดนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเวลาปาดเข้าไปเนี่ยฟึบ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 เนี่ย มันจะมีเนื้อเกินมือเลข8นะครับถ้ามีแบบนี้แท้เลยนะครับเกินแบบนี้คอแอลก็มีได้บ้างนะครับ แต่ว่าพบเจอได้ถ้าเจอแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระดูง่ายเลยครับนี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็รอยตัดด้านข้างแก้มตรงนี้ผมก็ดูเป็นประจำนี่ครับ นี่ฮะชุดนี้เลยนะครับ ตรงนี้จำให้แม่นๆเลยนะครับ นี่ฮะชุดแก้มตรงนี้นะครับจะคล้ายๆกับตรงนี้ฮะที่เป็นรอยจิกแต่ว่าจะมาเกิดอยู่ตรงแก้มนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้านะครับจะอยู่ประมาณริมฝีปากบนของหลวงปู่นะครับ นี่ฮะจะเป็นรอยเบาๆตรงนี้นะครับชุดนี้นะครับมีทุกองค์นะครับผมอันนี้จำไว้ให้แม่นนะครับนี่ชุดนี้ แคปไว้ดูได้เลยนะครับนี่ฮะอย่างนี้ชัดเลยครับเนี่ยชุดนี้นะครับแคปไว้ดูได้เลยนะครับ เกิดมีแบบนี้ทุกองค์นะครับเป็นรอยเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวเป็นรอยปาดแบบนี้นะครับเนี่ยส่วนไอ้ตรงเนี้ยฮะเป็นตำหนิเก่าๆพวกนี้ของเก๊ถอดมาได้หมดนะครับแต่ว่ามันจะไม่คมนะฮะ ถอดมาได้นะครับมีแต่มันมีไม่เหมือนนะครับนี่ พวกรอยแต่งตะไบนี้เป็นงานช่างและเป็นงานมือนะครับบางทีอาจจะแต่งตรงอย่างนี้นะครับบางทีอาจจะแต่งเฉียง บางทีอาจจะแทงเพิดขึ้นมาหาสังคานี้เลยก็เคยเจอนะครับนี่แทงปุ๊บแล้วขึ้นมาสังคานี่เลยนะครับนี่ แต่ต้องดูว่าเป็นรอยแทงนะครับไม่ใช่เป็นรอยถอดในบล็อกนะครับของเก๊มันก็ถอดออกนี้ออกมานะครับเนี่ยความคมพวกนี้นะครับรอยแทงมันจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ มันจะไม่ได้เป็นรอยแทงตะไบสดนะครับมันจะเป็นรอยถอด ความคมเขาก็จะไม่มีนี่ฮะความคมของรอยครูดของตะไบเขาก็จะไม่มีนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมลองส่องจากทางนี้ นี่ครับผม เห็นไหมฮะถ้าเป็นรอยถอดมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับความคมมันจะหายไป นะครับพวกตามซอกนะครับเนื้อหยีๆแบบนี้นะครับ ถามว่าเก๊สามารถทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ รอยขีดบ้างตรงนี้นะครับ เก๊ติด หลายๆพิมพ์ติดนะฮะหลายๆบล็อกที่ทำถอดออกมามันติดอยู่แล้วนะครับแต่มันจะไม่คมแบบนี้นะครับ ลองดูหลายๆมุมนะครับจำความคมของตัวนี้ไว้ให้ได้นะครับ เก๊เขาก็พยายามทำให้เหมือนอยู่แล้วครับแต่ว่ามันคมไม่ได้อยู่แล้วฮะ เห็นไหมฮะ ความคมมันไม่ได้มันไม่เท่าอยู่แล้วครับเวลาเขาถอดมานะฮะ สุดท้ายแล้วเราก็ไปดูรอยปาดตูดนะครับนี่ ปาดตูดนะครับจำเป็นไหมที่จะต้องทิ้งร่องรอยอันนี้นะครับพอเขาปาดตูดเสร็จปุ๊บเขาก็ไปปั่นผ้านะครับไปปั่นผ้าเพื่อให้มันเกิดความเรียบเงาสวยงามนะครับรอยปาดก็จะไม่ค่อยเห็นเนี่ยฮะก็จะเห็นบางๆนะครับแต่จำไว้นะฮะจะเวลา ถ้าเข้าทางนี้นะครับเนี่ยฮะมันจะเป็น1 2มันจะเป็น3ช่วงนะครับ นี่ฮะ1ช่วงแล้วก็2ช่วงแล้วก็3ช่วงนะครับตรงนี้จะมีรอยจิกเล็กน้อยนะฮะ นี่ฮะ ทุกองค์เป็นแบบนี้หมดนะครับนี่ โค้ดนะครับ ไม่ ถามว่าจำเป็นไหมถ้ามีก็ดีครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าโค้ดเนี่ย ไม่ได้ต่อกันทุกองค์อยู่แล้วนะครับบางองค์หลุดโค้ดบางองค์ไม่ได้ต่อโค้ดพังก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่ฮะดูรอยปาดจำรอยปาดไว้ให้แม่นๆนะครับนี่ฮะ โค้งจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะไม่ปาดแบบมั่วนะครับผมเห็น <coughs> เก๊บางองค์มันจะปาดมั่วนะครับบางองค์เส้นให้เยอะแยะไปหมดนะครับบางองค์ก็ เป็นรอยแทงตะไบเลยก็มีนะครับงานเก๊นะครับ แต่ดูไว้นะครับนี่รอยปาดมันจะบุ๋มตรงกลางอย่างนี้นะครับ นี่โค้งรัศมีการปาดนะครับจะเท่ากันทุกองค์นะครับ นี่ จากเครื่องปั่นเครื่องปาดอันเดียวกันนะครับรัศมีเขาจะเท่ากันแล้วเป็นทุกพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือจุดนับแบงค์มือเลข8นะครับรอยปาดจะใช้รอยปาดนี้เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ต้องไปดูบ่อยๆจำบ่อยๆนะครับหาหนังสือสากลดูนะครับหนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรก็ได้นะครับ ดูบ่อยๆมันจะจำลักษณะการปาดได้เองนะครับพลิกตูดมาบางทีก็แท้เลยนะครับนี่ จำหน้านะครับเนี่ยครับโครงหน้านะครับโครงหน้าของหลวงพ่อนะครับจะไม่บวมไม่เบลอไม่สั้นไปไม่ยาวไปเก๊บางองค์นะครับน่าจะ สั้นๆนะครับ แล้วก็จะออกข้างนะครับคือบวมนะฮะแล้วพอมองด้านข้างเนี่ยครับมันจะหนา เตอะเลยครับ จะไม่ฟิตแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ โอเคครับผมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้ามีแบบนี้นะครับรับเช่าหลักแสนอยู่แล้วนะครับส่งรูปนะครับหน้าหลังข้างนะครับข้างเพื่อจะดูอย่างที่บอกเพื่อจะดูตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ด้านนี้นะครับก็ดูพวกรอยปัดรอยปาดอะไรพวกรอยตัดนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็สำคัญเลยส่งตูดมาให้ด้วยนะครับนี่รูปตูดหรือรูปใต้ฐานเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับถ่ายรูปชัดๆนะครับให้คมๆแบบนี้นะครับ ค่อยๆใจเย็นเวลาถ่ายนะครับถ้ามันเบลออย่างนี้ดูไม่รู้เรื่องนะฮะค่อยๆถอยเข้าถอยออกให้กล้องมันโฟกัสก่อนแล้วค่อยกดถ่ายนะครับเห็นไหมฮะมันจะคมอย่างนี้นะครับมันจะทำให้พิจารณาง่ายนะครับ แล้วก็คุยราคากันได้เลยหรือว่านัดเจอกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ส่งรูปมาในไลน์นะครับที่ผมจะเขียนไว้ว่ารับเช่าพระเครื่องถึงบ้านนะครับแอดไลน์แล้วก็มันจะเป็นชุดภาษาอังกฤษอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เป็นลิงก์ที่กดปุ๊บมันก็จะมาที่ไลน์ผมเลยนะครับสามารถส่งรูปนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับได้เลยนะครับนี่ โอเคนะครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันหน้านะฮะเดี๋ยวถ้าได้พิมพ์อื่นๆมานะครับผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็ทบทวนกันไปนะครับดูบ่อยๆครับผมพระแท้สากลนิยมเนี่ยฮะ ยิ่งดูบ่อยยิ่งได้เปรียบนะครับผมเราจะจำได้เรา จะเห็นบ่อยๆเราจะชำนาญแล้วก็ชินไปเองนะครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ